รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
The Destination.
อันนี้คืออะไรคะ
ตัวนี้ก็คือจะเป็น moonroof ค่ะคุณอ้อเวลาเราแช่อ่างจากุซซี่เราก็สามารถนอนดูดาวได้นะคะ
โรแมนติกมากๆทำไมถึงเป็นอาหารใต้คะ
อาหารใต้อะค่ะรสชาติจะจัดจ้านค่ะคุณอ้อแล้วก็ในเขาใหญ่ก็มีร้านอาหารใต้ที่แบบให้เลือกทานน้อยใช่ค่ะ
ดีๆน้อย สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ The Destination ประทับใจที่ปลายทาง วันนี้ต้นอ้อจะพาคุณผู้ชมไปพักผ่อนท่ามกลางธรรมชาติ เงียบแล้วก็สูดบรรยากาศบริสุทธิ์ค่ะ อยู่ใกล้ๆกับกรุงเทพ แล้วก็เป็นรีสอร์ทที่กำลังได้รับความนิยมอยู่ที่เขาใหญ่ คุณผู้ชมมาที่นี่นะคะ รับรองว่าบรรยากาศท่ามกลางหุบเขา ธรรมชาติ ต้นไม้ หลีกหนีความวุ่นวาย ให้คุณผู้ชมได้พักผ่อนแบบเต็มที่ค่ะ นั่นก็คือที่ Timberton Resort เขาใหญ่ ถ้าพร้อมแล้วตามต้นอ้อไปเที่ยวกันเลย มาค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ต้นอ้ออยู่กับน้องนิ่ม ซึ่งเป็น reception อยู่ที่ Timberton Resort ค่ะ วันนี้นะคะน้องนิ่มก็จะเป็นคนที่จะพาเราทัวร์ที่ Timberton นะคะ ว่ามีอะไรพิเศษบ้าง อย่าง Timberton เปิดมานานหรือยัง
ถ้าเป็นทางที่พักเราจะเปิดได้เกือบ2 ปีแล้วค่ะคุณอ้อคอนเซปต์ของทางที่พักก็คือใกล้ชิดธรรมชาติได้พักผ่อนอยู่ในแบบสวนป่าประมาณเนี้ยค่ะ
ค่ะ นี่คุณผู้ชมเห็นไหมคะ ด้านหลังบรรยากาศดีมาก คือมีน้ำตก มีธรรมชาติ มีต้นไม้ คือเข้ามาแล้วเรารู้สึกว่ามันร่มรื่น เหมือนเราได้แบบหลีกหนีความวุ่นวายในเมือง
ใช่ค่ะ
แล้วก็มาพักผ่อนที่นี่แบบเต็มที่ใกล้ชิดธรรมชาติ ที่นี่มีห้องพักประมาณกี่ห้องคะ
ถ้าเป็นห้องพักของทางเราจะมี 23 ห้องค่ะแล้วก็แบ่งออกเป็นทั้งหมด 9 ประเภทนะคะ
9 ประเภทเลย
ใช่ค่ะคุณอ้อถ้าเป็นไฮไลท์เลยก็จะเป็นห้อง Family Pool Access Room ค่ะที่อยู่ชั้นหนึ่งก็คือเปิดหลังประตูไปก็คือจะสามารถลงสระว่ายน้ำได้เลยค่ะ
ห้อง Family แสดงว่าก็คือมาเป็นครอบครัว
ใช่ ถูกต้องค่ะส่วนใหญ่จะฮิตในหมู่ของที่มีครอบครัวและก็ลูกเล็กค่ะ
ในส่วนของห้องพักก็มีเรื่องของห้องอาหารด้วย
ถูกต้องค่ะ
ห้องอาหารเป็นยังไงบ้างนะคะ
ถ้าเป็นห้องอาหารก็จะมีในส่วนของโซนร้านอาหารค่ะแล้วก็คาเฟ่ค่ะสามารถไปนั่งชิมอาหารหรือว่านั่งคาเฟ่ในสวนป่าได้ค่ะคุณอ้อ
อาหารที่นี่จะเป็นลักษณะไหนนะคะ
ส่วนใหญ่จะเน้นไปทางอาหารใต้ค่ะแต่ก็จะมีอาหารหลากหลายให้เลือกทานเช่นเดียวกันค่ะ
นั้นเดี๋ยววันนี้ให้น้องนิ่มพาเราไปดูห้องพักก่อนดีกว่า ว่าห้องพักที่นี่เป็นยังไงบ้าง
ได้ค่ะ
เขาบอกว่าเปิดประตูไปปุ๊บลงสระว่ายน้ำได้เลย ไปกันเลยดีกว่าค่ะ
ได้ค่ะ และนี่จะเป็นห้องประเภท Deluxe Jacuzzi Mountain View ค่ะคุณอ้อห้องนี้จะไปสามารถพักได้2ท่านนะคะ แล้วก็ห้องมีขนาด 42 ตารางเมตรค่ะ
แต่ก็ห้องใหญ่นะคะ
ใช่ค่ะคุณอ้อ
แล้วห้องนี้มีสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรบ้างคะ
จะเป็นในส่วนของแท็บเล็ตค่ะที่สามารถควบคุมไฟภายในห้องได้เลยค่ะ สามารถสั่งควบคุมผ่านแท็บเล็ตได้เลยค่ะ
คือทั้งหมดทุกห้องเลยไหมคะ
ทั้งหมดทุกห้องเลยค่ะ
เตียงที่นี่ขนาดเท่าไหร่คะ
เตียงที่นี่ขนาด6 ฟุตค่ะ เป็น king size นะคะ เหมาะสำหรับนอน2ท่านเลยค่ะ
แล้วก็ข้างเตียงเขาก็มีไฟแบบนี้ แบบจะได้ไม่ต้องรบกวนใคร นี่อ่านหนังสือ
ถูกต้องค่ะ
สไตล์ห้องที่นี่ส่วนใหญ่เป็นยังไงนะคะคือแบบรูปแบบ
จะเป็นแบบ cozy ค่ะ เป็นแบบ cozy เลยค่ะ แล้วก็ cozy ทรง modern ประมาณเนี้ยค่ะ
อ๋อดู modern นะคะ
งั้นเดี๋ยวหนูพาไปดูไฮไลท์ด้านนอกนะคะ ตรงนี้ค่ะ
โอ้บรรยากาศดีมากๆอ๋อเนี่ยคืออะไร
จะมีจากุชินอกใช่ค่ะคุณอ้อวิวเขาสวยด้วยค่ะ
จากุซี่ตรงนี้ ก็คือเราแบบอาบน้ำสบายๆแช่ตัวอยู่ในจากุซซี่เราก็ดูแบบภูเขา
ถูกต้องค่ะ
ต้นไม้สบายมากแล้วคือต้นไม้เยอะมากเลยนะคะ ตรงนี้คือมองเห็นสระว่ายน้ำด้านล่างด้วย
ใช่ค่ะคุณอ้อ ใช่ค่ะ
แล้วก็จะมี balcony ตรงนี้เราก็จะนั่งสวีทกับคู่รักก็ได้ คุณนิ่มคะแล้วอย่างที่นี่ห้องนี้พักได้ประมาณกี่คนนะคะ
ถ้าเป็นห้องประเภทนี้สามารถเข้าพักได้2ท่านค่ะ
สองท่านราคาประมาณเท่าไหร่คะ
ใช่ ช่วงนี้ราคาจะเริ่มต้นที่อยู่ที่ 3,300 บาทค่ะในวันธรรมดานะคะพร้อมอาหารเช้าค่ะคุณออ
แล้วถ้าเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์
ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ก็คือถ้าวันเสาร์จะอยู่ที่ 3,900 บาทค่ะ
ราคาดีมาก
ช่วงนี้มีโปรโมชั่นค่ะแล้วก็
มีโปรโมชั่น
ถูกต้องค่ะแล้วก็เมื่อสำรองห้องพักกับทางที่พักอะค่ะก็คือจะได้รับ voucher ของทางร้านอาหารด้วยนะคะ
คือเอาไปใช้ในร้านอาหารต่อได้
ถูกต้องค่ะมูลค่า300 บาทค่ะคุณออ
ราคาห้องพักพิเศษแล้วยังมี voucher ไปทานอาหารต่อด้วย
ถูกต้องค่ะ
คุ้มที่สุดรีบมานะคะ ช่วงนี้ดีมาก
และนี่ค่ะคุณอ้อห้องนี้จะเป็นห้อง Honeymoon Suite with Jacuzzi ค่ะ
ห้องนี้ใหญ่มากเลยนะคะ
ใช่ค่ะคุณอ้อห้องนี้จะเป็นขนาดประมาณ52ตารางเมตรค่ะ
ห้องสวยมาก modern cozy คือด้วยสีเหมือนเราอยู่บ้านแบบ homey homey สบายๆแต่ได้บรรยากาศธรรมชาติชอบมากเลยค่ะตรงนี้แบบนั่งดูทีวีแบบคุยกับแฟนบนเตียงนอนอะไรอย่างเงี้ยก็ได้
ได้ค่ะคุณอ้อ
แล้วก็ด้านนี้คือห้องน้ำเหรอคะ
ใช่ค่ะจะเป็นห้องน้ำค่ะห้องน้ำก็จะแยกโซนเปียกแล้วก็โซนแห้งนะคะ
ขอไปดูค่ะ เราจะได้ไม่ต้องแบบแย่งกันบางทีเราอยากจะใช้แบบความสุขของเราอยู่ตรงนี้อย่างเงี้ยเข้าห้องน้ำแล้วก็ตรงนี้เป็นแบบ
ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะ
shower
ใช่ค่ะแล้วก็ความพิเศษของที่นี่นะคะก็คือทางที่พักเราใช้ระบบน้ำระบบ RO นะคะถ้าความพิเศษก็คือเวลาเราอาบน้ำหรือว่า สระผมประมาณนี้ค่ะผมก็จะไม่กระด้างแล้วก็ผิวก็จะนุ่มประมาณนี้เลยค่ะ
คือทั้งหมดทุกห้องเลยไหมคะ
ทั้งหมดทุกห้องเลยค่ะไม่ว่าจะรวมไปกับสระว่ายน้ำก็เช่นเดียวกันค่ะเป็นระบบน้ำ RO แล้วก็เป็นระบบเกลือแร่ค่ะ
คืออาบน้ำที่นี่จะรู้สึกว่าผิวนุ่ม
ใช่ค่ะ
ผมสวยไม่กระด้าง
<laughs>
เขาใส่ใจนะคะ
แล้วก็ในส่วนนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์เลยค่ะคุณอ้อ
อืม ก็มีจากุชชี่ในห้อง
ใช่ค่ะ ก็จะเป็นตัวนี้เลยค่ะ
โอ้โห สบาย
ตรงนี้ก็คือจะเป็นจุดไฮไลท์เลยค่ะ
อ๋อ อันนี้คืออะไรคะ
ตัวนี้ก็คือจะเป็น moonroof ค่ะคุณอ้อเวลาเราแช่อ่างจากุชชี่เราก็สามารถนอนดูดาวได้นะคะ
อือหือ โรแมนติกมากๆและที่นี่ส่วนใหญ่เวลาตอนกลางคืนก็จะเห็นดาวนะคะ
ถูกต้องค่ะ
เพราะฉะนั้นคือเราว่าอาบน้ำไปใต้แสงจันทร์สวีทกับแฟนแบบโอ้โห ดีมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ห้องนี้ขนาดเท่าไหร่นะคะ
ห้องนี้ขนาดประมาณ52ตารางเมตรค่ะ
พักได้กี่คนคะ
พักได้2ท่านค่ะ
ห้องนี้ราคาประมาณเท่าไหร่คะ
ถ้าเป็นวันธรรมดาห้องนี้จะเริ่มต้นอยู่ที่ 4,200 บาทค่ะคุณอ้อ
และวันเสาร์อาทิตย์ล่ะคะ
วันเสาร์อาทิตย์ก็คือเริ่มต้นที่ 5,200 บาทค่ะ
โอ้ยราคาดี รวมอาหารเช้าไหมคะ
พร้อมอาหารเช้าสำหรับ2ท่านค่ะคุณอ้อ
เยี่ยมมากค่ะ
คุณอ้อถือว่าเป็นห้องไฮไลท์ของทางที่พักอีกหนึ่งห้องนะคะ
ห้องนี้คือห้องอะไรนะคะ
ตัวนี้จะเป็นห้อง Family Pool Access Room ค่ะคุณอ้อก็คือจะเหมาะกับครอบครัวค่ะที่มีลูกเล็กค่ะถ้าเป็นความพิเศษค่ะคุณอ้อตัวนี้จะมีห้องเตียง2ชั้นค่ะแล้วก็มีสไลเดอร์สำหรับน้องๆด้วยค่ะ
มีสไลเดอร์ด้วย
ใช่ค่ะ
pool access ด้วย
ถูกต้องค่ะคุณอ้อ
เปิดประตูลงน้ำได้เลย
ได้เลยค่ะ
ตื่นเต้นจังเลยค่ะ
เข้าไปดูกันไหมคะ
ค่ะ
นี่ค่ะคุณอ้อ
โอ้ห้องใหญ่มากเลยนะคะ
ตัวนี้ ถูกต้องค่ะห้องขนาดประมาณ64ตารางเมตรนะคะห้องนี้เหมาะสำหรับครอบครัวที่มีเด็กๆเลยค่ะ
ห้องใหญ่เตียงใหญ่
ใช่
นี่จะเป็นเตียงของน้องๆ
ถูกต้องค่ะตัวนี้ก็คือไฮไลท์เลยก็คือจะอยู่จุดนี้ค่ะเป็นเตียง2ชั้นแล้วก็มีสไลเดอร์ในตัวด้วยค่ะเด็กๆจะชอบมากเลยค่ะ
อันนี้อ๋อตรงนี้ก็จะแบบเหมือนเป็นที่นั่งชิลๆคุณพ่อคุณแม่น้องๆก็จะอยู่ข้างบน
ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะคุณอ้อ
รู้สึกว่าอยู่ตรงนี้แล้วเหมือนเด็กอะค่ะขอขึ้นไปเล่นสไลเดอร์ได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะตามสะดวกคุณอ้อเลยค่ะ
จะได้แบบดูว่าแบบ feel เด็กๆเขาจะรู้สึกเป็นยังไง 1 2 3ว้าว ว้าว สุดยอดค่ะ
เป็นไงคะคุณอ้อใช่ค่ะส่วนใหญ่จะฮิตในหมู่ที่มีครอบครัวที่มีลูกเล็กค่ะคุณอ้อ
น้องๆน่าจะชอบมากๆเลย อ๋อแล้วอย่างนี้คือห้องนี้พักได้ประมาณกี่คนคะ
สี่ท่านค่ะแต่ว่าสามารถ extra bed ได้นะคะ1เตียง และนี่ค่ะคุณอ้อตัวนี้ก็คือจะเป็นจุดไฮไลท์ของที่นี่เลยค่ะเดินเปิดประตูสามารถออกไปว่ายน้ำได้เลยค่ะ
โอ้ คือง่ายมากๆเลยนะคะ เหมือนแบบเป็นวิวที่ดีมาก
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
เราก็ลงน้ำได้เลย
ใช่ค่ะเราสามารถลงน้ำแล้วก็มองวิวเขา
วิวสบาย
ใช่ค่ะเพลิดเพลินกับวิวเขาได้เลยค่ะ
อ๋อ แล้วตรงนี้ก็คือเหมือนเราก็นั่งชิลๆ ห้องนี้ดีมากๆเลยนะคะ อย่างห้องนี้ราคาประมาณเท่าไหร่คะ
ใช่ค่ะคุณออ ถ้าเป็นช่วงนี้มีโปรโมชั่นเลยค่ะถ้าเป็นวันธรรมดานะคะราคาจะอยู่ที่6,000 บาทพร้อมอาหารเช้าค่ะสำหรับสี่ท่านเลยค่ะคุณออ
คุ้มมากแค่ 6,000 บาทพักให้สี่ท่านด้วยมาเป็นแบบครอบครัวได้เลยพร้อมอาหารเช้า
ถูกต้องค่ะ ถูกต้องเลยค่ะ ใช่ค่ะ
เราก็เปิดประตูลงสระว่ายน้ำได้เลยชิลที่สุด
ถูกต้องค่ะคุณออ <laughs>
เพราะฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมอยากจะพักบรรยากาศสบายๆแบบนี้ราคาคุ้มค่าต้องรีบมานะคะ น้องนิ่มคะตรงนี้แบบร่มรื่นมากๆเลยค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะตรงนี้ก็จะตกแต่งบริเวณเหมือนประมาณสวนป่าประมาณนี้เลยค่ะ
The Destination. The Destination.
เนี่ยค่ะคุณอ้อส่วนน้ำตกตรงนี้นะคะส่วนใหญ่จะเป็นจุดเช็คอินของที่นี่เลยค่ะลูกค้าที่แบบมาเช็คอินกันก็จะชอบมาถ่ายรูปกับน้ำตกแบบที่จำลองที่เราสร้างขึ้นเนี่ยค่ะ
อ๋อแบบดูสดชื่นมากๆเลยนะคะเพราะว่าอยู่ใกล้กับ
ใช่ค่ะ
reception ด้วยพอเข้ามาปุ๊บเชื่อว่าทุกคนเนี่ยระหว่างรอห้องก็จะมาถ่ายรูปตรงนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะประมาณนี้เลยค่ะไม่ว่าจะเป็นลูกค้าทางที่พักหรือว่าทางร้านอาหารก็ชอบมาถ่ายรูปบริเวณนี้เช่นเดียวกันค่ะ
เพราะว่าร่มรื่นอยู่กับธรรมชาติ น้องนิ่มคะตรงนี้แบบร่มรื่นมากๆเลยค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะคุณออตรงนี้ก็จะเป็นอีกจุด mark หนึ่งที่ทางลูกค้าชอบเดินชมสวนค่ะตรงนี้ก็จะตกแต่งบริเวณเหมือนประมาณสวนป่าประมาณนี้เลยค่ะ
ค่ะ โอ้ร่มรื่นมากเลยแสดงว่าลูกค้าก็จะชอบมาเดินพักผ่อนตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะตรงนี้ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราไปเดินพักผ่อนกันเลยดีกว่า
ได้ค่ะคุณออ
แดดอ่อนๆสบายๆน้องนิ่มคะแล้วอันนี้คือต้นอะไรคะ
ใช่ค่ะคุณออ อันนี้จะเป็นต้นมินค่ะปลูกไว้เพื่อความสวยงามค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือปลูกเพื่อปกคลุมดินค่ะบริเวณนี้จะได้ไม่ร้อนเกินค่ะคุณออ
เป็นใบมิ้นท์กินได้ไหมคะ
ทานไม่ได้ค่ะ
เพื่อความสวยงามอย่างเดียว
ถูกต้องค่ะคุณออ
อ๋อสวยมากเลยนะคะแล้วแบบพอเต็มพื้นที่แบบนี้มันยิ่งทำให้สวยมากขึ้น
<laughs> ใช่ค่ะ
ดูธรรมชาติมากๆและตรงนี้เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะชอบถ่ายรูปแน่เลยอ่ะ
ถูก ส่วนใหญ่ลูกค้าจะชอบใช่ค่ะแล้วก็มานั่งชิลตรงนี้นะคะดื่มกาแฟหรือว่าจะอ่านหนังสือฟังเพลงประมาณเนี้ยค่ะ
เหมือนเป็นโซนใช่ไหม แบบธรรมชาติธรรมชาติ
ถูกต้องค่ะ
ปลาคาร์ฟตัวใหญ่มาก
และเนี่ยค่ะคุณออตรงนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งแลนด์มาร์คค่ะที่ลูกค้าชอบมาถ่ายรูปค่ะไม่ว่าจะมาแบบเป็นครอบครัวหรือว่าเป็นคู่เพื่อนประมาณเนี้ยค่ะก็จะชอบมาถ่ายจุดบริเวณนี้กันค่ะ
โอ้ ร่มรื่นสวยงามมากเลยนะคะอ๋อทุกๆบริเวณเนี่ยต้นไม้เยอะมากมันทำให้ที่นี่ร่มรื่นมากๆนะคะ
ใช่ค่ะคุณออ เยอะมากค่ะ ใช่ค่ะคุณออแล้วก็จะมีในส่วนตรงนี้ค่ะ
ปลาตัวใหญ่มากอยากจะจับอยากจะอุ้มขึ้นมา
<laughs>
โอ้
อืมมาแล้วค่ะ
ทำไมเครื่องดื่มดูสวยงามขนาดนี้อันนี้คือน้ำอะไรนะคะ
อันนี้จะเป็นน้ำส้มอัญชันค่ะคุณออกินแล้วก็คือสดชื่นเลยนะคะ
คือนั่งอยู่ในสวนแล้วว่าสั่งน้ำดื่มในที่คาเฟ่มาได้เหรอคะ
สั่ง ได้ สั่งมาทานได้ค่ะแล้วก็เดี๋ยวจะมีน้องพนักงานมาเสิร์ฟให้ตรงนี้เลยค่ะ
เป็นมุมที่ชิลมากๆเชื่อว่าเป็นมุมโปรดของคุณผู้ชมหลายคนแน่นอนคือมาที่นี่
ใช่ค่ะ
คือต้นไม้เยอะร่มรื่นแล้วก็แบบได้ยินเสียงน้ำตกแบบเบาๆสบายๆแล้วก็จิบน้ำสวยๆ
อืม เป็นไงคะคุณอ้อ
อร่อยสดชื่นมากๆเลยค่ะอันนี้ก็คือที่คาเฟ่
ใช่ค่ะ
คาเฟ่ชื่อว่าอะไรนะคะ
จะเป็น Timber Tale ค่ะ Cafe and Bistro ค่ะคุณอ้อ
อย่างที่คาเฟ่นี่เสิร์ฟอะไรบ้างนะคะ
ถ้าเป็นคาเฟ่จะมีทั้งร้านอาหารแล้วก็พวกเบเกอรี่เลยค่ะ
อ๋อมีเบเกอรี่ด้วย
ใช่ค่ะ
อย่างอาหารที่นี่ก็คืออยู่ในโซนเดียวกับคาเฟ่เลย
ถูกต้องค่ะคุณอ้อ
อาหารเป็นประเภทไหนนะคะ
อาหารจะเน้นไปทางอาหารใต้เลยค่ะแต่ก็มีให้ชิมหลากหลายนะคะคุณอ้อหิวหรือยังคะ
เนี่ยก็ที่พูดถึงร้านอาหารก็เพราะว่าหิวเนี่ยแหละค่ะ <laughs> งั้นเดี๋ยวให้คุณนิ่มพาต้นอ้อไปดูร้านอาหารว่ามีอะไรบ้าง
ได้ค่ะ ได้ค่ะงั้นเราไปกันเลยไหมคะ
แต่ว่า ไปเลยเหรอคะ แล้วคุณนิ่มบอกว่าไปเลยก็เอาแก้วไปด้วยได้ไหมคะ
อ่าได้ค่ะคุณอ้อ
ผัดกุ้งกะปิสตออร่อยมากกะปิก็หอมกลมกล่อมมีความเค็มแบบกลมกล่อม
The Destination. The Destination.
ช่วงนี้นะคะเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขของต้นอ้อค่ะก็คือช่วงเวลาของการกินอาหารเต็มโต๊ะเลยตอนนี้เราอยู่ในร้านอาหารเรียบร้อยแล้วนะคะน้องนิ่มคะร้านอาหารที่นี่ชื่อว่าอะไรคะ
ค่ะ ค่ะ ร้านอาหารจะชื่อร้านอาหาร Timber Tale ค่ะคุณอ้อ
ก็จะเป็นทั้งร้านอาหารด้วยแล้วก็เป็นคาเฟ่ด้วย
ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะ
ร้านอาหารที่นี่เน้นอาหารประเภทอะไรคะ
ทางร้านเราจะเน้นไปทางอาหารใต้นะคะซะส่วนใหญ่แต่ก็จะมีเมนูหลากหลายให้เลือกทานเช่นเดียวกันค่ะ
ทำไมถึงเป็นอาหารใต้คะ
อาหารใต้อะค่ะรสชาติจะจัดจ้านค่ะคุณออแล้วก็ในเขาใหญ่ก็มีร้านอาหารใต้ที่แบบให้เลือกทานน้อยใช่ค่ะ
ดีๆน้อย เราก็เลยเอาตรงนี้มาเป็นจุดเด่นเป็นจุดขายของที่นี่เลยเป็นอาหารใต้จะบอกคุณผู้ชมว่าตอนนี้คือกลิ่นของอาหารเตะจมูกต้นอ้อมมากคือดูน่ารับประทานมากๆเลย
ถูกต้องค่ะ
อย่างเมนูที่อยู่ด้านหน้าของต้นอ้อมีอะไรบ้างคะ
ถ้าเป็นตัวนี้ค่ะเริ่มจากตัวนี้เลยนะคะจะเป็นผัดสาเหม็นกุ้งสดค่ะก็จะมีพวกกระเทียมโทนเนี้ยค่ะใบชะอมค่ะแล้วก็ตามด้วยสตอค่ะแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นแกงเหลืองปลากระพงยอดมะพร้าวแล้วก็ยอดคูณค่ะคุณอ้อ
ค่ะ ค่ะ
ใน signature ตัวนี้ก็จะเป็นปลากระพงที่ทางร้านเราคัดสรรมาเป็นอย่างดีค่ะแล้วก็ตัวน้ำแกงก็คือจะจัดจ้านถึงเครื่องของพริกแกงใต้ค่ะแล้วก็ในส่วนตัวนั้นก็จะเป็นปลาทรายทอดขมิ้นค่ะก็คือทางร้านเราจะทอดกรอบทั้งตัวก็คือสามารถทานได้ทั้งตัวเลยค่ะแล้วก็ในส่วนตัวนี้ก็จะเป็นกุ้งผัดกะปิสตอค่ะซึ่งกะปิเนี่ยทางเรานำมาจากใต้นะคะคุณอ้อต
อืม โอั
วนี้ก็คือ้จะเข้าเครื่องเลยค่ะแล้วก็ในส่วนตัวนี้ก็จะเป็นใบเหลียงผัดไข่ค่ะตัวนี้ก็คือใบเหลียงทางเราก็นำมาจากใต้เช่นเดียวกันค่ะตัวนี้ก็จะผัดมีความมันกลมกล่อมของใบเหลียงแล้วก็ไข่เนี่ยค่ะคุณอ้อขาดไม่ได้เลยเมนูที่แบบrecommend
อืม อืม
มากที่สุดนะคะก็คือจะเป็นตัวขาหมูเยอรมันเนี่ยค่ะก็คือทานได้ทั้งเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่เลยค่ะตัวหนังหมูจะมีความกรอบนะคะถ้าเกิดว่าทานร้อนๆนะคะก็คือตัวหนังหมูจะมีความกรอบค่ะคุณอ้อ
อืม อืม โอ้โหอยากจะบอกคุณผู้ชมว่าคือหนังเนี่ยมันร่อนออกมาเลยนะเชื่อเลยว่าต้องกรอบแน่นอน
ใช่ค่ะแล้วก็จะมีน้ำจิ้มทั้ง3 อย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นน้ำจิ้มแจ่วค่ะซีฟู้ดหรือว่าน้ำจิ้มดำค่ะ
อืม เป็นน้ำจิ้มหวานที่แบบไว้กินกับขาหมูเยอรมันนะคะแล้วเครื่องดื่มล่ะคะ
ใช่ค่ะ ถ้าเป็นเครื่องดื่มตัวนี้ค่ะจะเป็นมัทฉะค่ะคุณอ้อตัวนี้ก็จะออกมันๆกลมกล่อมของเนื้อมัทฉะค่ะส่วนตัวนี้จะเป็นเมนู
อืม
signature ของทางร้านเราค่ะ
ค่ะ
ก็คือมะม่วงเบาปั่นค่ะ
เมนูตามฤดูกาลถูกไหมคะ
ถูกต้องค่ะแล้วก็เป็น signature ของทางร้านด้วยค่ะคุณออถ้าตัวนี้จะเป็น Red Bomb ค่ะส่วนใหญ่ก็ลูกค้าก็จะชอบตัวนี้จะเป็นช็อตกาแฟนะคะคุณอ้อสามารถเทลงไปในตัวเครื่องดื่มได้เลยค่ะ
แล้วก็คือเป็นโซดาเป็นสตรอเบอรี่เหรอ
ถูกต้องค่ะ
แล้วก็กาแฟ
ถูกต้องค่ะช็อตกาแฟค่ะ
มัน อุ๊ยดูแปลกใหม่มากนอกจากเมนูอาหารที่อยู่ด้านหน้าของต้นอ้อแล้วที่นี่มีเมนูอาหารเช้าเด็ดมากๆเป็นยังไงบ้างคะ
ถูกต้องค่ะคุณอ้อ มีเมนูแนะนำเลยก็เป็นข้าวต้มแห้งค่ะก็คือทางร้านเรารังสรรค์ขึ้นมาเองเลยค่ะก็จะมีพวกข้าวคลุกกะปิเนี่ยค่ะตามไลน์บุฟเฟ่ของอาหารเช้าค่ะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นพวกไข่กระทะประมาณนี้ค่ะหรือว่าชุดอาหารเช้าค่ะ
อืม อ่า
American breakfast ก็มีให้เลือกทานเช่นเดียวกันค่ะ
แสดงว่าอาหารเช้าก็คือมีหลากหลายมาก
ถูกต้องค่ะคุณอ้อ
ท้องร้องแล้วอะค่ะ
<laughs> งั้น
ขอข้าวเลยได้ไหมคะ
อ๋อได้ค่ะคุณอ้อ
ไม่ค่อยเห็นแกกินเลยอะเรา <laughs> งั้นจัดมาเลยค่ะคุณนิ่มค่ะ
ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ได้เวลารับประทานแล้วค่ะ อย่างแรกเลยใบเหลียงผัดไข่คือเป็นเมนูอาหารใต้ที่ต้องมี อืมใบเหลียงเขาดีมากอร่อยแล้วเขาทำรสชาติแบบกลมกล่อมมีความแบบหวานความเค็มแบบกลมกล่อมอร่อยมาก จานถัดไปค่ะ อันนี้จะเป็น ผัดกุ้งกะปิสตอ อื้อหือสตอที่นี่เขาหอมมากอ่ะ ผัดกุ้งกะปิสตออร่อยมาก จะบอกว่าสตอที่เนี่ยเขาคัดสรรมาแล้ว มันจะเป็นความเขียวที่เขียวแบบหอมๆกะปิก็หอมกลมกล่อมมีความเค็มแบบกลมกล่อมอ่ะถัดมาค่ะคุณผู้ชม อันนี้คือปลาทรายทอดกระเทียม คือปลาทรายทอดกระเทียมเนี่ยคุณผู้ชมสามารถกินได้ทั้งตัวเลยนะคะ หัวหางกินได้หมด เพราะว่าเขาทอดมาอย่างกรอบมากๆ เสียงกรอบมาก ถ้าคุณผู้ชมได้ยินนี่คือมันกรอบมากๆ กินได้ทั้งตัว แล้วซีฟู้ดเขาก็เด็ด คือซีฟู้ดเนี่ยมีความเปรี้ยวหวาน มีความเผ็ดนิดๆ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมอยากได้แบบเผ็ดมากๆ อาจจะต้องบอกเขานิดนึง เพราะว่าที่นี่เนี่ยเขาอาจจะทำเมนูไม่ให้เผ็ดมาก เพื่อจะได้แบบเด็กๆ หรือว่าครอบครัวหรือบางคนที่ไม่รับประทานเผ็ดมากเนี่ยจะได้รับประทานได้ด้วย เมนูถัดมา <laughs> กำลังเดือดเลย อันนี้เป็น หมึกไข่นึ่งมะนาว ชอบหมึกของที่นี่มากคุณผู้ชม นี่ปลาหมึกไข่เขาตัวเล็กๆ คือเวลาตัวเล็กๆอ่ะมันจะกินง่าย แล้วเนื้อไม่ค่อยเหนียว ตัวเล็กแต่ไข่แน่น คุณผู้ชมเมนูนี้ดีมากเหมือนกัน คือไข่เขาแบบครีมมี่ ไข่นุ่ม ไข่หอม หมึกเคี้ยวง่ายไม่เหนียว แล้วก็กินได้ทั้งตัวเลย น้ำแกงนะคะ มีความเปรี้ยวนำ เผ็ดนิดๆ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากได้เผ็ดๆก็ต้องบอกเขาเหมือนกันนะคะ เผ็ดแบบนี้คุณผู้ชมเราก็ต้องตามด้วยเครื่องดื่มแล้วค่ะ นี่เป็นเมนูพิเศษของเขาเลยนะคะ ด้านล่างเป็นสตรอเบอรี่แล้วก็เป็นโซดา ด้านนี้ก็จะเป็นกาแฟค่ะ เป็นกาแฟดำ สดชื่นมากคุณผู้ชม เพราะว่าแก้วนี้เนี่ยด้านล่างเขาเป็นสตรอเบอรี่ มันจะมีความหวานความเปรี้ยว แล้วก็มีโซดาอยู่ด้านบน เพราะฉะนั้นจะแบบมีความหวานเปรี้ยวสดชื่นซาบซ่า พอใส่กาแฟลงไปด้วยเนี่ย มันเป็นรสชาติที่กลมกล่อมมากๆ ใครเป็นสายกาแฟ ต้นอ้อแนะนำให้สั่งเครื่องดื่มเมนูนี้เลย อร่อยมาก สดชื่นค่ะ เมนูไฮไลท์เป็นเครื่องดื่มมะม่วงเบา เขาจะทำมาเป็นสมูทตี้แบบนี้เลยค่ะ คือที่นี่นะคะ เขาบอกว่าถ้าช่วงนั้นผลไม้เป็นอะไร เขาก็จะเอามาทำเป็นเมนูพิเศษประจำเดือน เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมมาปุ๊บเนี่ยอาจจะไม่ใช่มะม่วงเบาก็ได้ ก็แล้วแต่ว่าฤดูนั้นเป็นอะไรนะคะ มะม่วงเบาดีมาก คุณผู้ชมนี่เขาเอามะม่วงเบาไปปั่นเลยนะเนี่ย คือถ้าเราเคยกินมะม่วงเบาอ่ะ มันจะมีความเปรี้ยว อันนี้เขาก็จะเหมือนใส่น้ำเชื่อมไปนิดนึง เพราะว่ามันจะได้มีความ ลงตัวมีความ balance สมดุลระหว่างแบบความเปรี้ยวกับความหวาน แต่สดชื่นดีมาก เมนูนี้ต้องสั่งเหมือนกันเป็นไฮไลท์ของที่นี่เลย ดื่มน้ำแล้วพร้อมที่จะรับประทานต่อแล้วค่ะ จะบอกว่าเมนูอาหารใต้ที่นี่คือเด็ดดีมากๆ ต้องสั่งอยู่แล้ว แต่ว่านอกเหนือจากอาหารใต้แล้วที่นี่เขามีเมนูฟิวชั่นอื่นๆ อาหารไทยก็มีหรืออาหารฝรั่งก็มีเหมือนกันรวมไปถึงเมนูของน้องๆหนูๆก็มีด้วยเหมือนกันค่ะ เพราะฉะนั้นมาทางครอบครัวได้เลยนะคะ สั่งอาหารที่นี่ได้แบบจัดเต็มมั่นใจได้เลยว่าอร่อยคุณภาพดีขออนุญาตรับประทานต่อก่อนนะคะ คุณนิ่มคะวันนี้ต้นอ้อประทับใจที่นี่มากๆเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นโซนของห้องพักคือสวยมากบรรยากาศดีมากร่มรื่นทุกอย่างบรรยากาศที่นี่คือที่สุด
ค่ะ <laughs> ค่ะ ค่ะ
อยากพักผ่อนคือมาที่นี่ได้เลย
ได้เลยค่ะ
แล้วก็เรื่องของร้านอาหารคือเมนูอาหารที่นี่อาหารใต้ที่นี่เด็ดมากๆเลยต้นอ้อชอบมากประทับใจทุกอย่างเลยค่ะคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมฟังอยู่อยากจะมาพักที่นี่บ้างติดต่อยังไงแล้วก็มีโปรโมชั่นพิเศษอะไรบ้างคะ
ค่ะคุณออ ถ้าเป็นช่วงนี้จะมีโปรโมชั่นนะคะเมื่อสำรองห้องพักก็จะได้รับ voucher ของทางร้านอาหารค่ะคุณอ้อแล้วก็สามารถติดต่อได้ที่ทางเพจของโรงแรมได้เลยค่ะจะชื่อว่า Timberton Resort เขาใหญ่ตามชื่อเลยนะคะ
และมีโปรโมชั่นพิเศษอะไรอีกไหมคะเรื่องราคาห้องพักอะไรมีพิเศษไหมคะ
ถ้าเป็นราคาห้องพักช่วงนี้ก็มีโปรโมชั่นเช่นเดียวกันค่ะถ้าวันธรรมดาเริ่มต้นที่ 2,700 บาทนะคะส่วนวันเสาร์เริ่มต้นที่ 3,200 บาทค่ะ
คุ้มที่สุดค่ะคุณผู้ชมราคาห้องพักดีดีแล้วถ้าคุณผู้ชมอยากจะมารับประทานอาหารเฉยๆห้องอาหารเปิดบริการยังไงบ้าง
ถ้าเป็นร้านอาหารเปิดให้บริการตั้งแต่9โมงเช้าไปจนถึง3ทุ่มค่ะแล้วก็ครัวปิด2ทุ่มครึ่งนะคะ
แล้วโซนคาเฟ่ล่ะคะ
โซนคาเฟ่ เวลาเดียวกันเลยค่ะ
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมจะมาที่ห้องพักก็ได้มาพักผ่อนที่นี่อยู่ทั้งวันได้เลยหรือว่าจะมารับประทานอาหารก็ได้นะคะรับรองว่าคุณผู้ชมประทับใจและได้พักผ่อนแบบเต็มที่แน่นอนค่ะวันนี้ต้องขอบคุณคุณนิ่มนะคะอยู่กับเราทั้งวันเลยพาไปชมโซนต่างๆแบบเต็มที่จริงๆขอบคุณมากค่ะ
ขอบพระคุณมากค่ะ ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ
คุณผู้ชมวันนี้สบายมากๆเลยนะคะเพราะว่าได้มาพักผ่อนสูดอากาศบริสุทธิ์ท่ามกลางธรรมชาติแล้วก็หุบเขาที่เขาใหญ่ถ้าคุณผู้ชมอยากจะหาสถานที่พักผ่อนในวันหยุดสามารถมาที่เขาใหญ่ได้เลยเพราะว่าเดินทางสะดวกมากแล้วก็ใช้เวลาเดินทางจากกรุงเทพไม่ไกลด้วยค่ะที่ Timberton Resort เขาใหญ่มีห้องพักหลากหลายรูปแบบคุณผู้ชมสามารถมาพักเป็นแบบคู่รักก็ได้หรือว่าเป็น Family ก็ได้เหมือนกันหรือว่าถ้าคุณผู้ชมอยากจะมารับประทานอาหารที่ Timber Tale ที่นี่อาหารก็อร่อยมีให้เลือกหลากหลายมากเลยค่ะรับรองว่ามาที่นี่นะคะคุ้มค่าแล้วก็ได้พักผ่อนแบบเต็มที่ค่ะ ถ้าคุณผู้ชมเปิดมารับชมไม่ทัน สามารถติดตามย้อนหลังได้ผ่านทางแฟนเพจ The Destination ค่ะ และอย่าลืมกลับมาพบกันใหม่ในรายการ The Destination ทาง TNN ช่อง 16 นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมหาเวลาออกมาท่องเที่ยว เก็บเกี่ยวความประทับใจกันเยอะๆนะคะ วันนี้หมดเวลาของต้นอ้อแล้ว ลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ สบายจัง
The Destination.